สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับงานซ่อมบอร์ดอินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ คลิปนี้เคสนี้ลูกค้าส่งมาเฉพาะตัวบอร์ดนะครับ บอร์ดล่างบอร์ดบนไม่ได้ส่งมาทั้งตัวนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านที่คิดว่าเครื่องมันหนักอยากส่งมาแต่ไส้แบบนี้ก็ส่งมาซ่อมได้เหมือนกัน แต่จะมีข้อแม้อย่างเดียวว่าทางร้านไม่สามารถรับประกันหลังการซ่อมให้ลูกค้าได้ ในกรณีที่ลูกค้าเอากลับไปต่อผิดหรือต่อช็อตเอง ไม่ว่ากรณีใด ๆ ทางร้านจะไม่รับประกันให้นะครับ ก่อนที่ทางร้านจะส่งงานก็จะทดสอบให้ดูแบบนี้นี่ต่อเข้าหม้อแปลงจริงๆแล้วก็มีไฟใช้งานได้ปกติแบบนี้ขึ้น AC output ออกนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการการซ่อมของทางร้านแล้ว ส่วนเอากลับไปคุณไปต่อช็อตเอง อันนี้ไม่สามารถประกันให้ได้นะครับ เคสนี้ก็ลูกค้าซ่อมมาแล้วบางส่วนด้วยนะครับ MOSFET นะ MOSFET ด้านล่างเนี่ยก็เปลี่ยนมาให้เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ทางร้านไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ซ่อมอะไร เช็คดูแล้วว่าปกติพร้อมใช้งานอ่ะก็ใช้งานได้เลยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ซ่อมอะไรต่อ ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายส่วนนั้น ก็จะมีค่าใช้จ่ายเฉพาะซ่อมบอร์ด control ด้านบนนะครับบอร์ดไดด้านบน แน่นอนเมื่อ MOSFET ช็อตแล้วนะครับเปลี่ยน MOSFET อย่างเดียวไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่านี่ตัวทรานซิสเตอร์ไดตัว R gate ต่างๆ ด้านบนเนี่ยมันช็อตอยู่นะครับคือด้านล่างเนี่ยมันเป็นแค่ power MOSFET นะแค่เอา MOSFET มาเรียงเรียงกัน แล้วก็มี R ขา gate แค่นั้น แต่หัวใจหลักจริงๆ มันอยู่ด้านบนนี่คือบอร์ด control นะโดยปกติทั่วไปแล้ว MOSFET ช็อตเนี่ยบอร์ดชุดไดมันก็จะช็อตตามไปด้วยเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนแค่ MOSFET ใช้งานได้เลยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะมันก็มีบางเคสเท่านั้นแหละมันฟลุกแค่ว่าเปลี่ยน MOSFET แล้วใช้งานได้เลย อันนั้นก็แค่อาจจะเสียไม่ถึงด้านบน อันนั้นก็ส่วนน้อยนะครับ แต่ส่วนมากมันจะเสียถึงด้านบนด้วยนะใครจะส่งงานมาซ่อมนะครับ ถ้าจะส่งมาแค่ไส้แบบนี้ถ้าคุณรับเงื่อนไขได้นะครับ ก็ส่งมาได้เลยก็คือไม่มีประกันหลังการซ่อม ผมก็จะแจ้งทุกครั้งนะครับ เคสนี้ผมก็แจ้งลูกค้าไปแล้ว อันนี้ลูกค้าอยู่นครราชสีมานะครับ ส่งมานะ ก็แจ้งไปแล้วนะว่าเงื่อนไขประมาณนี้นะ รับได้ไหมถ้าลูกค้ารับได้ก็ส่งมาได้เลยแบบนี้ทางร้านก็ซ่อมให้เหมือนกันนะครับ ติดต่องานซ่อม 0924712943 นะครับ